เอา นี่ โอ้โหนะครับ มาแล้วตัวแรกนี่ตาแรกเลยนะ
ทันเปล่า
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมช่างณเดชนะครับแล้วก็พรานมิตรแล้วก็แม็กนะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้ผมพามา หาอยู่หากินกันที่ ทุ่งนาข้าวนะครับหลังจาก
นู่น
ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะนี่นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตใหม่ๆครับวันนี้เราจะมาล่าหนูนากันนะ ในพานครับเราจะล่าหนูนาด้วยอุปกรณ์ชนิดไหนครับวันนี้ เขาเรียกว่า อีอะไรนะ
อีอะไร
อีทุบ
อีทุบเปล่า
ไม่รู้ดิ บ้านเพื่อนๆพี่น้องๆนะเนี่ยเรียกไออุปกรณ์ชนิดนี้ว่าอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ ทางตราดเนี่ยเรียกว่าอีทุบนะครับ หรืออีงับอีแงบ <laughs> เรียกไม่ถูกเนาะ
เรียกไม่ถูก
เอาโน่น พันมิตรเอาแล้วนะก่อนเพื่อนเลย แม็กก็แยกไปแล้วนะครับโน่น ก็ทุ่งนาอย่างกว้างครับนี่ เลือกดักเอาได้เลยหารูหาตำแหน่งแล้วก็ วางจุดวางกับดักได้ครับ นี่ครับนี่ โอ้ อันนี้เป็นรวงข้าวนะครับ บางทีรถไถเกี่ยวเนี่ยก็เกี่ยวไม่หมดนะครับก็มีหลงๆอยู่ นี่ฮะ เป็นเด็กน้อยชอบมาเดินเก็บนะครับ นายพรานหาหมายแล้วนะ มันจะมีทางเดินของมันใช่ไหมนายพราน
ดักตามทางเดิน
ดักตามทางเดินแหละเนาะ บรรยากาศก็ดีมากๆนะครับ ที่เรามาดักเนี่ยก็ประมาณสัก น่าจะ5 โมงเย็นแล้วนะ แดดอ่อนๆแล้วครับ เหยื่อใช้เป็นอะไรครับ
สับปะรดอันนี้
สับปะรดนะ ทางตราดเรียก สัมมรด
สับปะรด
<laughs> สัมมรด แล้วก็นี่ครับไม่ยากนะจุดดักอยู่ที่ว่า เราต้องหาทางเดินของหนูให้เจอเนาะนายพรานเนาะ แล้วก็ดักเลย จากนั้นนายพรานก็ จะเอาปลายเชือกรวบๆหญ้าแล้วมัดไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้คืออะไรครับนายพราน
ปักธงกันลืม
ปักธงกัน ก็เหมือนทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหมครับว่า จุดดักเราอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าไม่ปักแล้วจะเป็นยังไง
ถ้าไม่ปักหาไม่เจอ
ถ้าดักหลายๆอันเนาะอาจจะเดินหลงไปหลงมานะ
หลงหมดอ่ะ
อย่างนี้เราก็จะเห็นแต่ไกลเลยเนาะว่ามันมีกับดักอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งอีกทางหนึ่งคือคนอื่นเขาก็เห็นด้วยใช่ไหม <laughs> ใครมาเขาก็เห็นด้วยนะว่ากับดักอยู่ตรงนี้ก็ มีโอกาสที่เขาจะ เดินมาดูนะนายพานนะ <laughs> แหวกจุดต่อไปครับ แล้วก็นู่นฮะ แม็กอยู่ไกลๆนู่น ก็อีกสักทีนะครับ วิธีดักนะ กาง กับดักออกแล้วก็ใส่สลักไว้ฮะ ไม่ยากไม่ยาก นี่ฮะ สลักพอกางมันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ครับ แล้วก็วางตามทางเดินเลย ก็ต้องทำให้มันเบามือหน่อยใช่ไหมครับนายพราน ไม่งั้นมันจะ
เดี๋ยวมันจะหนีบนิ้วเอา
ฮุบใส่มือตัวเองเนาะ <laughs> แบบนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็รวบกอหญ้ามัดเชือกไว้นิดนึง เผื่อมันงับไอ้ตำแหน่งที่ไม่ดีทำให้หนูไม่ตายเนี่ยมันจะ วิ่งไอ้ตัวกับดัก
เดี๋ยวพากับดักหนีไปด้วย
หนี เดี๋ยวพากับดักหนีไปได้ แล้วก็สุดท้ายครับ ปัก เพื่อระบุตำแหน่ง จะได้ไม่หลงนะครับแบบนี้
ปักธง
หรือว่า ถ้าใครจำแม่นๆแล้วก็ คิดว่าตัวเองไม่หลงก็ไม่ต้องปักไว้นะครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็รู้ด้วยนะ <laughs> ให้ระวังเองนะครับ
โอ้ยนี่มันเต็มหมดเลย
ไปต่อครับ ก็ เดินดู รูดูทางเดินไปเรื่อยฮะแล้วก็ดักให้ทั่วกันนู่น เดี๋ยวเราไปดูแม็กกันบ้างฮะ แม็กก็ ดักบ้างแล้วนะครับ จุดนี้เลยใช่ไหม ทางเดินมันเลยนะ แม็กก็จะมัดเอากับเสาธงเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่จุดนี้ รูมันนะโอ้โหรูเบลเลอร์เลยครับดู ให้ดูรูหนูนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ใหญ่ครับ นี่ฮะนี่อีกรูหนึ่ง ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย แม็กก็จะดักปากรูเลยนะครับ เรียบร้อยนะ นี่ฮะ ปากรูอยู่ตรงนี้นี่ กะมาว่าถ้าเดินไม่กินเหยื่อนี่ก็คงเตะกับดักแล้วก็ฮุบอะครับ การดักผมถ่ายบรรยากาศให้ดูประมาณนี้พอแล้วกันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวขอปิดกล้องไปช่วยกันดักให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ ว่าจะเดินเก็บรวงข้าวไปสักกำหนึ่งฮะ ชอบเอาไปมัด แขวนไว้ ประดับอยู่บ้านเนาะ นู่นในพันนะ ในพานอยู่นู่นฮะไกลๆเนาะอยู่ทุ่งป่านู่น หลังจากดักเสร็จก็เก็บข้าวมากำหนึ่งนะครับ ผมชอบเดินเก็บนะนี่ เอาไปแฝนประดับบ้านครับปีละครั้ง ก็แฝนจนมันเหี่ยวจนมันร่วงอะไรครับมันสวยดีอะชอบก็ ความฝันอีกความฝันหนึ่งก็คือ โอ้ลมเย็นดีมากครับผมอยาก มีนาเป็นของตัวเองเนาะเดี๋ยว ใครที่ติดตามช่องอยู่ ก็รอนะครับอนาคตว่าจะได้ มีโอกาสหาที่นาปลูกข้าว ไว้บ้างไหมนะครับเพราะว่าเราคนไทยเนาะก็ อิจฉาคนที่มีทุ่งนาข้าวเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมยังไม่มีก็ อนาคตก็ ถ้า มีความเป็นไปได้ก็อยาก มีที่นาไว้ปลูกข้าวเองสักผืนหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ก็ตอนนี้นู่นฮะ ในพลานยังอยู่ รอบๆทุ่งป่าหญ้านู้นเลยครับก็เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะกำลังเดินกลับมาครับนู่นผมเองแม็กเองก็ ดักในส่วนของตัวเองหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับตอนมาเก็บกู้เนาะ วันนี้ก็กลับก่อนครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ <coughs> มาเก็บกู้กับดักหนูด้วยกันนะครับอีทุบเนาะ นู่นนะแม็กเดินอยู่ไกลๆนู้นฮะก็เดี๋ยวเก็บรวมๆกันแล้วมาดูนะ ของพานมิตรอยู่นี่ฮะเป็นไงนายพาน
ไปดูก่อนคันแรก ไปรุ่นเลย
อันแรกนะ
คันแรก
โดนเหรอ เอา นี่ โอ้โหนี่ครับ มาแล้วตัวแรกนี่ตาแรกเลยนะ โอ้ใจด้วยครับ ฮ่า หมานั่นนายพานติดอะไรอ่ะ ติดขาเหรอ ติดขาสองขาครับนี่ โอ้
ถ้าไม่มัดได้นี่ไปแล้วนะ
หนูนาเนี่ยมันก็เป็นหนูสะอาดนะครับมันกินข้าวเนาะอยู่ในนาข้าวทุ่งข้าวแบบเนี้ยฮะ
ตอนนี้กำลังมัน
กำลังเนื้อกำลังดีช่วงนี้ใช่ไหมช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนี่ยเนาะ
ช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ๆนี่มัน
ทางตาดบ้านเรานี่เขาเรียกหนูตุ่นนะในพานเนาะ
อย่างนี้เรียกตุน
แต่ว่า หลายๆที่อาจจะเรียกเป็นหนูนาหรือหนูพุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยครับ ดูโชว์หน่อยฮะ ตัวแรกครับ <laughs> นี่หันข้างหน่อยหันข้างหน่อย นี่ครับโอ้โหใหญ่เลย อ่ะไปดูกันต่อครับ โดนไหมนี่ อันนี้ไม่โดนนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ย้ายมาดูฝั่งแม็กบ้างนะครับ โดนไหม โดนเหรอเอาแม็กก็ได้ครับ นี่ โอ้ นี่โอ้โหตัวสวยอยู่ครับ อันนี้งับคอติดเลยนะ หนูตุ่นครับเลือดหนูนาเนี่ย อ่ะเรียบร้อยครับ แม็กว่าได้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ โอ้โหนู่น เห็นดำเบลเลอร์เลยครับ โอ้ยดูตัวนี้ดู โหใหญ่มากครับตัวนี้ นี่อ่ะ นี่ก็ติดคอกำลังดีเลยนะ โอ้ ตัวที่สองที่สามนะครับรวมของพันมิตรด้วยเนาะ
ตัวโลนะ
นี่ตัว ของตัวคู่กัน หมานแล้วครับแบบนี้ พานมิตรอยู่ไกลๆนู้นละเดี๋ยวไปดูด้วยกันใกล้ๆว่า ได้สักกี่ตัวนะครับไปสรุปกันนะ กับบรรยากาศวิถีท้องทุ่งแบบนี้ฮะ ก็ ไม่ได้มีแต่พวกเรามาดักนะครับหนนมีลุงเขาก็ดักอยู่ไกลๆทางนู้นนะ ก็ต่างคนต่างหากินนะครับ คงไม่ได้ไปดูเขาหรอกครับว่าได้สักเท่าไหร่เนาะก็ เดี๋ยวเราสรุปแล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ สรุปวันนี้ได้3ตัวนะครับ พานเล็กนะพานเล็กชนะพานใหญ่นะวันนี้นะ <laughs> พานมิตรได้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ นี่โอ้เท่านี้ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ การหากินเนาะ นี่ อันนี้ตัวนี้ของพานมิตรนะครับตัวหน้านี่ แล้วก็ลูกของแม็กตัวนี้โอ้ยตัวนี้ตัวเมีย เนี่ยครับ หนูตุ่นหรือหนูนานะหนูพุกอะครับ จะกินให้เนื้ออร่อยก็ต้องหน้าเนี้ยหน้าเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนี่ยนะครับ พานิชบอกว่ามันเป็นอะไรนะจะมันเนาะ
เอ้มันจะมัน